เข้าสู่ตอนที่ สิบเอ็ด ค่ะ ในเช้าวันรุ่งขึ้น แฮร์รี่ตื่นขึ้นมา และหวังว่าให้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เป็นแค่ความฝัน แต่พอเขามองไปที่เตียงของรอนมันก็กลับว่างเปล่า เฮอร์ไมโอนี่ก็วุ่นวายอยู่ในครัว และไม่พูดทักทายแฮร์รี่เหมือนที่เธอเคยทำ แฮร์รี่พยายามบอกตัวเองให้ยอมรับความจริงว่ารอนไม่อยู่ที่นี่แล้ว และเมื่อพวกเขาต้องย้ายที่ตั้งแคมป์ รอนก็จะหาพวกเขาไม่เจออีก พวกเขาทานอาหารเช้ากันเงียบๆ เฮอร์ไมโอนี่เองก็ตาบวมแดง และคอยมองออกไปข้างนอกตลอดเผื่อว่ารอนจะกลับมา เธออ้อยอิงเก็บของอยู่นานมาก พยายามที่จะยื้อเวลาให้นานที่สุดเผื่อว่ารอนจะเปลี่ยนใจ แต่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงรอนก็ยังไม่กลับมา เฮอร์ไมโอนี่ก็จำใจยอมหายตัวไปพร้อมกับแฮร์รี่ พวกเขามาปรากฏตัวที่เนินเขาแห่งหนึ่ง และทันทีที่ถึงที่หมาย เฮอร์ไมโอนี่ก็ปล่อยมือแฮร์รี่ทันที เธอไปนั่งคนเดียว ซุกหน้ากับหัวเข่าแล้วร้องไห้ แฮร์รี่อยากจะเข้าไปปลอบเธอ แต่เหมือนว่ามีบางอย่างหยุดเขาไว้ แฮร์รี่ก็เลยทำหน้าที่เดินไปรอบที่ตั้งแคมป์เพื่อเสกคาถาคุ้มครอง ถัดมา สองสาม วันหลังจากนั้นค่ะ พวกเขาก็ไม่พูดถึงรอนอีกเลย แต่แฮร์รี่ก็มักจะได้ยินเสียงเฮอร์ไมโอนี่ร้องไห้ตอนกลางคืน และแฮร์รี่ก็เอาแผนที่ตัวกวนมาดู เผื่อว่าชื่อของรอนจะโผล่มาที่ฮอกวอตส์ รอนคงจะกลับไปใช้ชีวิตที่สุขสบายที่นั่น โดยใช้ความเป็นเลือดบริสุทธิ์เป็นเกราะป้องกัน แต่ว่าชื่อของรอนก็ไม่ปรากฏบนแผนที่ แฮร์รี่จ้องดูชื่อของจินนี่ที่อยู่ที่หอนอนหญิง เขาได้แต่หวังว่าจินนี่จะสบายดี จินนี่จะรู้ไหมว่าเขาคิดถึงเธอ แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ใช้เวลาตลอดทั้งวัน คุยกันเรื่องที่ซ่อนของดาบของก็อดริกกริฟฟินดอร์ ตอนนี้แฮร์รี่ไม่รู้ว่าเขาควรจะโกรธรอนหรือว่าดัมเบิลดอร์มากกว่ากัน รอนพูดถูก ดัมเบิลดอร์แทบจะไม่ทิ้งข้อมูลอะไรไว้ให้เขาเลย แฮร์รี่เริ่มรู้สึกว่าเขามาถึงทางตัน และเขาก็ได้แต่รอคอยว่าวันหนึ่งเฮอร์ไมโอนี่คงจะทนไม่ไหว และจากเขาไปเหมือนกัน เฮอร์ไมโอนี่เอากรอบรูปของฟินแอสไนเจลัสมาตั้งไว้ แม้ว่าฟินแอสจะเคยบอกว่าเขาจะไม่กลับมาอีก แต่เขาก็จะแวะมาทุกๆ สองสาม วันพร้อมกับผ้าปิดตา เพื่อมาสืบว่าแฮร์รี่ทำอะไรอยู่ แฮร์รี่เองก็ดีใจค่ะที่ฟินแอสมาถึง แม้ว่าเขาจะชอบพูดจาเหน็บแนมแล้วก็เชิดชูบูชาสเนป ฟินแอสบอกว่าที่โรงเรียนมีเด็กกลุ่มหนึ่งก่อกบฏ และจินนี่ก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ไปฮอกส์มีด สเนปก็เอากฤษฎีกาเก่าๆของอัมบริดจ์มาใช้ด้วย เช่นห้ามนักเรียนจับกลุ่มคุยกันมากกว่าสามคน หรือห้ามตั้งสมาคม แฮร์รี่คิดว่าจินนี่ เนวิล และลูน่าคงจะกำลังสืบต่อกองทัพดัมเบิลดอร์ มีแวบหนึ่งค่ะที่แฮร์รี่คิดว่าเขาอยากจะกลับไปที่ฮอกวอตส์ไปช่วยกันก่อกบฏต่อต้านสเนป มีคนทำอาหารให้กิน มีเตียงให้นอน ไม่ต้องมีภาระอะไร แต่เขาก็นึกได้ว่าเขาคือผู้ไม่พึงปรารถนาหมายเลขหนึ่ง และมีค่าหัวถึง หนึ่งหมื่น เกเลียน อากาศหนาวก็เริ่มมาเยือน แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ย้ายที่ตั้งแคมป์ไปทั่วประเทศ พวกเขาเริ่มเห็นต้นคริสต์มาสและแสงไฟประดับประดาตามสถานที่ต่างๆ เฮอร์ไมโอนี่สวมผ้าคลุมล่องหนไปจ่ายตลาด ซึ่งเธอก็ใช้วิธีหย่อนเงินลงไปในลิ้นชัก ในวันนั้นพวกเขาก็เลยได้ทานสปาเกตตี้เนื้อบดแล้วก็ลูกแพรกระป๋อง เฮอร์ไมโอนี่ยังคงนั่งอ่านหนังสือนิทานบีเดิลยอดกวี ซึ่งมันก็ไม่ได้หนาเลยค่ะ แต่ว่าเธอนั่งอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนพยายามจะแกะรหัสอะไรบางอย่าง และเธอก็ชี้ให้แฮร์รี่ดูสัญลักษณ์ คล้ายกับตาสามเหลี่ยมที่มีขีดตรงกลางและเขียนด้วยหมึก และแฮร์รี่ก็นึกได้ว่าพ่อของลูน่าสวมสร้อยที่มีสัญลักษณ์นี้ และวิกเตอร์ครัมก็เคยพูดว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของกรินเดลวัล เฮอร์ไมโอนี่สงสัยว่าทำไมสัญลักษณ์ศาสตร์มืดถึงได้มาปรากฏอยู่ในนิทานเด็ก และสคริมเจอร์เองคงคิดว่าสัญลักษณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือ เพราะว่าตอนแรกเฮอร์ไมโอนี่ก็คิดว่ามันเป็นภาพประกอบในหนังสือเช่นกัน แล้วจู่ๆแฮร์รี่ก็บอกว่าเขาอยากจะไปที่ก็อดริกส์โฮโล ซึ่งในตอนนั้นแฮร์รี่ก็แปลกใจมากที่เฮอร์ไมโอนี่ตอบตกลง เพราะว่าเธอปฏิเสธมาตลอด และเธอก็ให้เหตุผลว่าเธอไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อแล้ว มันอันตรายก็จริง แต่เธอคิดว่าดาบของก็อดริกกริฟฟินดอร์อาจจะอยู่ที่นั่น ดัมเบิลดอร์อาจจะคิดว่าแฮร์รี่ต้องกลับไปที่นั่น และอีกอย่างหนึ่งที่นั่นก็เป็นบ้านเกิดของก็อดริกกริฟฟินดอร์ด้วย และเฮอร์ไมโอนี่ก็หยิบหนังสือประวัติศาสตร์เวทมนต์โดยบาทิดาแบ็กช็อตขึ้นมา เธอเปิดมันไปที่หน้าหนึ่งค่ะ และมีการพูดถึงเรื่องกฎหมายปกปิดความลับนานาชาติ เมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ที่ผู้วิเศษต้องหลบซ่อนตัวตามหมู่บ้าน และสร้างกลุ่มชุมชนเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือกันเอง ซึ่งหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือหมู่บ้านก็อดริกส์โฮโล ซึ่งเป็นบ้านเกิดของกริฟฟินดอร์ สุสานที่นั่นก็ประกอบไปด้วยผู้วิเศษเก่าแก่มากมาย ในตอนที่แฮร์รี่เสนอก็อดริกส์โฮโลให้กับเฮอร์ไมโอนี่ เขาไม่ได้นึกถึงดาบเลย เขาคิดถึงพ่อกับแม่แล้วก็บาทิดาแบ็กช็อตมากกว่า จู่ๆเฮอร์ไมโอนี่ก็อุทานออกมาจนแฮร์รี่ตกใจ เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าดัมเบิลดอร์อาจจะฝากดาบไว้กับบาทิดาก็ได้นะ แฮร์รี่ก็มานั่งทบทวนทฤษฎีของเฮอร์ไมโอนี่ บาทิดาป่านนี้ก็คงจะแก่มากแล้ว และดัมเบิลดอร์ก็ไม่เคยพูดถึงบาทิดาเลยด้วยซ้ำ จะเป็นไปได้หรอที่ดัมเบิลดอร์จะฝากดาบไว้กับเธอจริงๆ เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยวางแผนว่าพวกเขาต้องหายตัวใต้ผ้าคลุมล่องหน ใช้คาถาพรางตาหรือใช้น้ำยาสับปะรด แฮร์รี่ก็ปล่อยให้เฮอร์ไมโอนี่พูดต่อไป แต่ว่าในหัวของเขาคิดถึงแค่ว่าเขากำลังจะได้กลับบ้าน ถ้าไม่ใช่เพราะลอร์ดวอลเดอมอร์ เขาก็คงจะได้เติบโตอยู่ที่นั่น และอาจจะมีน้องสาวหรือน้องชายด้วยซ้ำ และคนที่จะทำเค้กวันเกิดปีที่สิบเจ็ดให้เขาก็คงจะเป็นแม่ของเขาเอง หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ พวกเขาก็พร้อมที่จะออกเดินทาง ทั้งคู่ดื่มน้ำยาสับปะรด และแฮร์รี่ก็กลายร่างเป็นมักเกิลวัยกลางคนหัวล้าน ส่วนเฮอร์ไมโอนี่ก็เป็นภรรยาตัวเล็กขี้อาย และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็หายตัวไปที่หมู่บ้านก็อดริกส์โฮโล พวกเขายืนอยู่บนถนนที่เต็มไปด้วยหิมะ มีบ้านจำนวนมาก และทั้งสองข้างทางก็ประดับไปด้วยของตกแต่งวันคริสต์มาส แฮร์รี่เก็บผ้าคลุมล่องหนไว้ในกระเป๋าแจ็คเก็ต แล้วก็เดินต่อเข้าไปในหมู่บ้าน สิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่ใจกลางหมู่บ้านก็คืออนุสาวรีย์สงครามโลก แถวๆนั้นมีร้านค้ามากมาย ทั้งที่ทำการไปรษณีย์ ร้านเหล้า โบสถ์ ร้านค้าต่างๆ มีผู้คนจำนวนมากเดินกันเต็มไปหมด และที่โบสถ์ก็มีเสียงเพลงสำหรับวันคริสต์มาสด้วย เฮอร์ไมโอนี่เดินนำแฮร์รี่ไปที่สุสานซึ่งอยู่ด้านหลังโบสถ์ ในขณะที่พวกเขาเดินผ่านอนุสาวรีย์สงครามโลก ซึ่งก็เป็นเสาแหลมสูง มีรายชื่อสลักเอาไว้ แต่จู่ๆมันก็กลายเป็นรูปปั้นหินของคนสามคน คนแรกเป็นชายผมยุ่งใส่แว่นตา ถัดมาเป็นผู้หญิงผมยาว และเธอก็อุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน แฮร์รี่ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อมองใบหน้าของพ่อและแม่ เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะมีรูปปั้นเป็นของตัวเองที่นี่ด้วย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินต่อไปที่โบสถ์ แฮร์รี่หันมามองรูปปั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้มันก็กลับกลายเป็นอนุสาวรีย์สงครามโลก พวกเขาเดินไปด้านหลังโบสถ์ซึ่งเป็นบริเวณสุสาน ที่นี่เต็มไปด้วยแผ่นหินหลุมศพมากมาย ทั้งสองก็พยายามมองหาป้ายชื่อของครอบครัวพอตเตอร์ จู่ๆเฮอร์ไมโอนี่ก็เรียกแฮร์รี่มา ซึ่งตอนนี้เฮอร์ไมโอนี่อยู่ห่างแฮร์รี่ไปสองแถว เธอชี้ให้แฮร์รี่ดูหลุมศพอันนึงค่ะ ซึ่งเขียนไว้ว่า เคนดรา ดัมเบิลดอร์ และด้านล่างก็เป็นวันเกิดและวันตายของเธอ แล้วก็มีชื่อของแอริอาน่าเขียนไว้ด้วยเช่นกัน หลังจากนี้ก็ยังมีประโยคนึงเขียนไว้ด้วยว่า ทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่น แฮร์รี่ไม่รู้ว่านี่หมายความว่าอะไร แต่เขามั่นใจว่าดัมเบิลดอร์ต้องเป็นคนเลือกคำนี้ เพราะหลังจากที่คนอื่นๆเสียชีวิต ดัมเบิลดอร์ก็เป็นคนที่อาวุโสที่สุดในบ้าน พวกเขาเริ่มต้นหาหลุมศพของพ่อแม่แฮร์รี่ต่อ และเฮอร์ไมโอนี่ก็เจอหลุมศพที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามีสัญลักษณ์ของกรีนเดลวัลด์สลักไว้ใต้ชื่อด้วย หลุมศพนี้เก่ามากจนชื่อแทบเลือนลาง เธอคิดว่าชื่อนี้อ่านว่าอิกโนตัส ในที่สุดพวกเขาก็หาหลุมศพของพ่อแม่แฮร์รี่เจอค่ะ ซึ่งป้ายหลุมศพเขียนไว้ว่าเจมส์พอตเตอร์และลิลลี่พอตเตอร์ มีข้อความจารึกไว้ว่าศัตรูสุดท้ายที่ต้องทำลายคือความตาย แฮร์รี่อ่านประโยคนั้นและเขาก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันที เพราะว่าประโยคนี้ฟังดูเหมือนเป็นคำพูดของพวกผู้เสพความตาย แต่เฮอร์ไมโอนี่กลับคิดว่ามันอาจหมายความว่าการมีชีวิตอยู่หลังจากตายไปแล้ว แฮร์รี่มองไปที่หลุมศพของพ่อกับแม่ ป่านนี้พวกเขาคงเหลือแค่กระดูก ไม่รับรู้ว่าลูกชายของพวกเขาที่รอดชีวิตได้มายืนอยู่ตรงหน้า เขาแอบคิดนิดๆว่าคงจะดีถ้าเขาได้นอนอยู่ใต้หิมะกับพ่อและแม่ที่นี่ เฮอร์ไมโอนี่ก็เสกพวงมาลัยดอกกุหลาบกลางอากาศ แฮร์รี่รับมันไว้และนำไปวางที่หน้าหลุมศพ และทั้งสองก็เดินหันหลังกลับมาเงียบๆ ในขณะที่พวกเขาเดินผ่านหลุมศพของตระกูลอับบอร์ด เฮอร์ไมโอนี่ก็สั่งให้แฮร์รี่หยุด เพราะเธอรู้สึกเหมือนว่ามีคนแอบมองพวกเขาอยู่ แต่แฮร์รี่ก็บอกว่าตอนนี้เราแปลงร่างเป็นมักเกิลอยู่นะ เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยเสริมขึ้นมาว่า มักเกิลที่วางดอกไม้หน้าหลุมศพพ่อแม่ของแฮร์รี่เมื่อกี้สินะ เธอแน่ใจว่ามีคนมองเราอยู่จริงๆ พวกเขาก็เลยรีบเดินออกมาจากที่นั่นและสวมผ้าคลุมล่องหนทันที ทั้งสองคนเดินต่อไปยังถนนมืดๆ ซึ่งเป็นทางออกหมู่บ้าน จู่ๆแฮร์รี่ก็เห็นซากปรักหักพังที่อยู่เกือบสุดถนน และเขาก็ลากเฮอร์ไมโอนี่วิ่งไปที่นั่นทันที บ้านหลังนี้ยังคงตั้งอยู่ แต่ว่าด้านขวาชั้นบนเสียหายจากแรงระเบิด และบ้านก็เต็มไปด้วยเถาวัลย์ปกคลุม แฮร์รี่จับไปที่ประตูรั้วบ้านที่ขึ้นสนิม เขาไม่ได้อยากเข้าไปด้านใน แต่อยากจะสัมผัสส่วนหนึ่งที่เคยเป็นบ้านของเขา จู่ๆก็มีแผ่นป้ายปรากฏขึ้นจากพื้นดิน ป้ายนี้เขียนไว้ว่า ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ลิลลี่และเจมส์พอตเตอร์ได้เสียชีวิต และลูกชายของพวกเขาเป็นคนเดียวที่รอดจากคำสาปพิฆาต ไม่มีมักเกิลคนใดสามารถมองเห็นบ้านหลังนี้ และบ้านนี้ถูกคงไว้ในสภาพเดิม เพื่อระลึกถึงครอบครัวพอตเตอร์ และเพื่อเตือนใจถึงความรุนแรงที่ทำลายครอบครัวนี้ รอบๆแผ่นป้ายมีลายมือของผู้มาเยือนเขียนไว้เต็มไปหมด มีข้อความเขียนไว้ว่า โชคดีนะแฮร์รี่ ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหน แฮร์รี่ ถ้าคุณได้อ่านข้อความนี้ จงรู้ไว้ว่าเราอยู่ข้างคุณ แฮร์รี่ดีใจมากเมื่อเห็นข้อความเหล่านี้ ในขณะที่เฮอร์ไมโอนี่หัวเสียเพราะว่าคนเหล่านี้ไม่ควรเขียนอะไรบนป้าย ในตอนนั้นมีหญิงชราร่างท้วมเดินมาหาพวกเขา หญิงชราจ้องมองไปยังซากปรักหักพัง ซึ่งแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ก็รู้ทันทีว่าหญิงคนนี้ต้องไม่ใช่มักเกิล เพราะว่าเธอมองเห็นบ้านพอตเตอร์ และที่แปลกก็คือหญิงคนนั้นกวักมือเรียกพวกเขาทั้งสองคน ทั้งๆที่แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่อยู่ใต้ผ้าคลุมล่องหน แฮร์รี่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ดัมเบิลดอร์อาจจะสั่งหญิงชราคนนี้ให้คอยแฮร์รี่อยู่ที่นี่ เธออาจจะเป็นคนที่แอบดูพวกเขาที่สุสาน แฮร์รี่ก็เลยถามหญิงชราคนนั้นไปว่า คุณคือบาทิดาแบ็กช็อตใช่ไหม แต่ว่าหญิงชราไม่ตอบ เธอแค่พยักหน้าและกวักมือเรียก ทั้งสองคนก็เลยเดินตามบาทิดาไป และบาทิดาก็พาพวกเขาเข้าไปในบ้านของเธอที่รกมากๆ และภายในบ้านก็มีกลิ่นเหม็นเน่า บาทิดาเดินไปที่ห้องนั่งเล่น เฮอร์ไมโอนี่ก็เริ่มรู้สึกไม่ดีขึ้นมา แต่แฮร์รี่ก็ยืนยันว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น เราจะเอาชนะแม่มดชราคนนี้ได้สบายๆอยู่แล้ว ทั้งสองคนก็เลยเดินตามบาทิดาเข้าไปในห้องนั่งเล่น บาทิดาเดินไปจุดเทียนในห้องโดยใช้ไม้ขีด เธอคงจะลืมไปแล้วว่าเวทมนต์ใช้ยังไง แฮร์รี่ก็เลยอาสาจุดไฟให้ ในห้องนี้สกปรกมากถึงขีดสุด ฝุ่นจับหนาอยู่ทุกที่ กลิ่นอับและกลิ่นเนื้อเน่าคละคลุ้ง และแฮร์รี่ก็เห็นรูปภาพจำนวนมากอยู่บนตู้ลิ้นชัก เขาก็เลยใช้คาถาเพื่อดูดฝุ่นออกไปจากภาพเหล่านั้น และแฮร์รี่ก็เห็นว่ารูปภาพสักครึ่งหนึ่งได้หายไปจากกรอบรูป และมีรูปหนึ่งที่สะดุดตาแฮร์รี่มาก ซึ่งเป็นรูปของขโมยหนุ่มผมทอง ตอนนี้แฮร์รี่จำได้แล้วค่ะว่าเขาเคยเห็นชายคนนี้ในหนังสือชีวิตและเรื่องปลดมดเท็จของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ และรูปภาพที่หายไปก็คงไปอยู่ในหนังสือที่ริต้าสกีเตอร์เขียน แฮร์รี่ถามบาทิดาว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร แต่ว่าเธอก็ไม่ตอบ เธอเอาแต่จ้องมองแฮร์รี่ บาทิดาชี้มาที่แฮร์รี่ และชี้มาที่ตัวเธอเอง และชี้ไปที่ข้างบน แฮร์รี่เข้าใจว่าบาทิดาคงอยากให้เขาขึ้นไปด้านบน พอเฮอร์ไมโอนี่จะเดินตามขึ้นไป บาทิดาก็ส่ายหัว และเธอก็ชี้มาที่แฮร์รี่ และชี้มาที่ตัวเองอีกรอบหนึ่ง แฮร์รี่เลยบอกเฮอร์ไมโอนี่ว่าบาทิดาอยากจะคุยกับเขาแค่คนเดียว ดัมเบิลดอร์อาจจะสั่งบาทิดาไว้ว่าให้มอบดาบนี้ให้แฮร์รี่เพียงคนเดียวเท่านั้น แฮร์รี่ก็เลยเดินตามเธอขึ้นไปด้านบน ซึ่งห้องนี้ก็มืดสนิทและกลิ่นเหม็นมาก แฮร์รี่เสกคาถาลูมอส และเขาก็ตกใจเมื่อเห็นว่าบาทิดายืนอยู่ใกล้เขามาก โดยที่แฮร์รี่ไม่ได้ยินเสียงเดินของเธอเลย และเธอก็ถามแฮร์รี่ว่าเธอคือพอตเตอร์ใช่ไหม แฮร์รี่ตอบว่าใช่ บาทิดาก็หลับตา และแฮร์รี่ก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดบนแผลเป็นพร้อมกับล็อกเก็ตที่ดิ้นไปมาบนหน้าอก และแฮร์รี่ก็ได้ยินเสียงของลอร์ดวอลเดอมอร์พูดว่าจับมันไว้ แฮร์รี่กลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บาทิดาชี้ไปที่มุมห้อง และแฮร์รี่ก็เดินไปที่มุมนั้นเพื่อมองหาดาบของก็อดริกกริฟฟินดอร์ และแฮร์รี่ก็เห็นจากหางตาว่าบาทิดาเคลื่อนไหวแปลกๆ พอเขาหันไปดูก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะว่าบาทิดาค่อยๆกลายร่างเป็นงูยักษ์ แฮร์รี่ดึงไม้กายสิทธิ์ออกมา แต่ว่างูก็ฉกเข้าที่แขนของเขาจนไม้หลุดกระเด็น แสงไฟจากไม้กายสิทธิ์ดับลงทันที และตามมาด้วยเสียงของเฮอร์ไมโอนี่ที่อยู่ด้านล่าง แฮร์รี่มองอะไรไม่เห็น งูตัวนั้นก็ฟาดแฮร์รี่จนล้มลง และค่อยๆรัดตัวแฮร์รี่เอาไว้ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่กำลังวิ่งเข้ามา และแฮร์รี่ก็กำลังจะหมดสติ จู่ๆงูยักษ์ก็ปล่อยแฮร์รี่และพุ่งไปฉกเฮอร์ไมโอนี่แทน เฮอร์ไมโอนี่หลบทัน และเสกคำสาปพลาดไปโดนกระจกหน้าต่างแตกกระจาย ซึ่งแฮร์รี่ก็หลบเศษกระจก และเขาก็เจอไม้กายสิทธิ์ของตัวเอง ตอนนี้แผลเป็นของแฮร์รี่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส และแฮร์รี่ก็ตะโกนบอกเฮอร์ไมโอนี่ว่าโวลเดอมอร์กำลังมา งูยักษ์ตัวนั้นก็ฟาดหางอย่างสเปะสปะ จนข้าวของในบ้านแตกกระจาย แฮร์รี่รู้ว่าสิ่งที่เลวร้ายกว่างูกำลังจะมาที่นี่ เขาก็รีบคว้าตัวเฮอร์ไมโอนี่เอาไว้ งูก็พุ่งมาทางเฮอร์ไมโอนี่อีกครั้งหนึ่ง และเฮอร์ไมโอนี่ก็ตะโกนออกไปว่า คอนฟริงโก คาถาของเธอทำให้ห้องระเบิดอย่างรุนแรง แฮร์รี่รู้สึกได้ถึงแรงเผาของคาถาบนผิวหนัง เขาลากเฮอร์ไมโอนี่ออกมา กระโดดออกจากหน้าต่าง และหายตัวไปกลางอากาศ ในตอนนั้นแฮร์รี่ก็เห็นภาพที่เกิดอยู่ด้านในหัวของโวลเดอมอร์ ซึ่งเป็นภาพของมักเกิลหัวล้านและภรรยาหายตัวไปกลางอากาศ ซึ่งนั่นก็คือแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่นั่นเองค่ะ และโวลเดอมอร์ก็เริ่มต้นกรีดร้องด้วยความโกรธ และภาพในหัวของโวลเดอมอร์ก็ตัดมาที่ด้านนอกบ้านของครอบครัวพอตเตอร์ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นคืนวันฮาโลวีน แฮร์รี่เห็นโวลเดอมอร์เดินอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งมีเด็กชายสองคน แต่งชุดฟักทองเดินมาทักทายว่า ชุดแฟนซีของคุณเท่จังนะ แต่เมื่อเด็กคนนั้นมองไปที่ใบหน้าที่อยู่ใต้ผ้าคลุม เด็กก็วิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว โวลเดอมอร์คิดว่าเขาแค่ขยับไม้กายสิทธิ์ เด็กคนนั้นก็จะไม่มีวันได้กลับไปหาแม่ แต่เขาก็เลือกที่จะเดินต่อไปยังบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งตอนนี้คาถาฟิเดลิอัสได้หายไปแล้ว ซึ่งในตอนนี้เจ้าของบ้านยังไม่รู้ตัว ที่หน้าต่างเขามองเห็นชายร่างสูง ผมดำใส่แว่น กำลังเสกควันหลากสีให้กับลูกชายตัวเล็กๆได้เล่น เด็กชายคนนั้นก็หัวเราะคิกคัก และพยายามคว้าควันเหล่านั้นเอาไว้ และหลังจากนั้นก็มีผู้หญิงผมแดงเดินเข้ามาในห้อง พูดอะไรบางอย่างกับสามีของเธอ และสามีของเธอก็อุ้มลูกชายส่งให้ภรรยา และโยนไม้กายสิทธิ์ไปที่เก้าอี้ พลางบิดขี้เกียจ โวลเดอมอร์ก็ใช้คาถาระเบิดประตูบ้าน เจมส์ตะโกนบอกให้ลิลลี่พาลูกหนีไป มันช่างโง่เง่ามากที่เจมส์ไม่ได้พกไม้กายสิทธิ์ติดตัว แล้วโวลเดอมอร์ก็เสกคำสาปอวาดาเคดาฟรา และเจมส์พอตเตอร์ก็ล้มลงกับพื้น ลิลลี่พาลูกชายวิ่งขึ้นไปด้านบน ในตอนนั้นโวลเดอมอร์ก็คิดว่าลิลลี่โง่มากที่ไม่มีไม้กายสิทธิ์ติดตัว และยังไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อน โวลเดอมอร์เดินตามไปชั้นบน ลิลลี่วางลูกชายลงบนเตียงเด็กด้านหลัง และอ้าแขนเพื่อปกป้องลูกชาย เธอพูดว่าอย่าทำแฮร์รี่เลย เอาชีวิตฉันไปแทนเถอะ อย่าทำแฮร์รี่ ฉันขอร้อง แต่โวลเดอมอร์ก็สาดคำสาปพิฆาตใส่เธอ เธอล้มลง แต่ว่าลูกชายของเธอยังคงนิ่งเงียบ ไม่ร้องไห้เลย เด็กน้อยคนนี้ก็คงจะคิดว่าพ่อต้องซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าคลุมนี้แน่ๆ และพ่อก็คงจะทำแสงสวยๆให้ดูอีก โวลเดอมอร์ชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่ใบหน้าของเด็กน้อยคนนั้น และในตอนนั้นเด็กน้อยก็คงจะรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่พ่อ และเขาก็เริ่มต้นร้องไห้ โวลเดอมอร์ไม่สามารถทนฟังเสียงของเด็กร้องไห้ได้เลย เพราะนั่นทำให้เขานึกถึงโรงเลี้ยงเด็กกำพร้า และโวลเดอมอร์ก็ร่ายคำสาปพิฆาต อวาดาเคดาฟรา หลังจากนั้นร่างของเขาก็แตกสลาย ไม่มีตัวตน มีเพียงแค่ความเจ็บปวดและความกลัว และภาพก็ตัดมาในเวลาปัจจุบันค่ะ ตอนนี้โวลเดอมอร์ยืนอยู่ที่หน้าต่างในบ้านของบาทิดา ความทรงจำที่แสนเจ็บปวดได้หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และงูของเขาก็เลื้อยอยู่ที่เท้า เมื่อเขาก้มดูงู เขาก็เจอกับภาพถ่ายของขโมยหนุ่มผมทอง ตัดภาพมาที่เฮอร์ไมโอนี่กับแฮร์รี่ค่ะ เฮอร์ไมโอนี่ก็ปลุกแฮร์รี่ให้ตื่น ตอนนี้พวกเขากลับมาอยู่ในเต็นท์ แฮร์รี่นอนอยู่ที่เตียงชั้นล่าง และมีผ้าห่มจำนวนมากคลุมเขาไว้ เฮอร์ไมโอนี่พยายามเช็ดหน้าให้แฮร์รี่ เธอบอกว่าแฮร์รี่ไม่สบาย เราหนีมาได้หลายชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้ว เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าล็อกเก็ตติดแน่นกับหน้าอกของแฮร์รี่เลย เธอดึงมันไม่ออก ก็เลยต้องใช้คาถาตัดมันออกมา และแฮร์รี่ก็คงจะมีแผลเป็นแล้ว และงูตัวนั้นมันกัดแฮร์รี่ด้วย แต่ว่าเธอก็ทำแผลให้แล้ว แฮร์รี่ก้มมองที่หน้าอกของตัวเองและเห็นรอยสีแดง และที่ต้นแขนของเขาก็มีรอยเขี้ยวงูด้วย เฮอร์ไมโอนี่เก็บฮอครักซ์ไว้ในกระเป๋า เธอคิดว่าเราต้องเก็บมันไว้ให้ห่างตัวสักพักหนึ่ง แฮร์รี่ก็บอกขอโทษเฮอร์ไมโอนี่มันเป็นความผิดของเขาที่อยากจะไปที่ก็อดริกส์โฮโล บาทิดาเองก็คงจะตายไปนานแล้ว แล้ววอลเดอมอร์ก็คงสั่งให้งูรอเฝ้าแฮร์รี่อยู่ที่นั่น บาทิดาในร่างของงูไม่กล้าพูดอะไรต่อหน้าเฮอร์ไมโอนี่ เพราะว่ามันเป็นภาษาพาเซล งูไม่ต้องการฆ่าเขา แต่ว่าจะจับเขาไว้เพื่อรอลอร์ดวอลเดอมอร์ แฮร์รี่ก็รู้สึกโกรธที่ไม่ได้ฆ่างูตัวนั้นซะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในฮอครักซ์ แฮร์รี่บอกให้เฮอร์ไมโอนี่ไปพักผ่อนก่อน ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นแล้ว และจะไปเฝ้ายาม และแฮร์รี่ก็ถามหาไม้กายสิทธิ์ ในตอนนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็เริ่มมีน้ำตาคลอ เธอดึงไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่ออกมาจากข้างเตียง ซึ่งตอนนี้มันหักออกเป็นสองท่อน มีเพียงขนนกฟีนิกซ์เชื่อมไม้เอาไว้ แฮร์รี่ก็เลยขอให้เฮอร์ไมโอนี่ช่วยซ่อมมันหน่อย เฮอร์ไมโอนี่คิดว่ามันไม่น่าจะได้ผลนะ แต่เธอก็ลองใช้คาถาซ่อมของซ่อมมันดู ไม้กายสิทธิ์กลับมาเชื่อมติดกันเหมือนเดิม แต่พอแฮร์รี่ลองใช้คาถาปลดอาวุธกับเฮอร์ไมโอนี่ ไม้ของเฮอร์ไมโอนี่แค่กระตุกเล็กน้อยเท่านั้น เขาลองเสกคาถาลูมอส ไม้ของเขาก็ส่องแสงอย่างอ่อนแรงแล้วก็ดับวูบไป เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยบอกขอโทษ เพราะว่ามันเป็นความผิดของเธอที่เสกคาถาระเบิดทลาย ก็เลยทำให้ไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่หัก แฮร์รี่เองก็รู้สึกแย่อย่างบอกไม่ถูก แต่เขาก็พูดออกไปแค่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ เราต้องซ่อมมันได้สิ เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าเราซ่อมมันไม่ได้หรอก ตอนที่รอนทำไม้กายสิทธิ์หัก มันก็ใช้งานไม่ได้ดีเหมือนเดิม เราต้องหาอันใหม่นะ และแฮร์รี่ก็นึกถึงโอลิแวนเดอร์ค่ะ ซึ่งตอนนี้โอลิแวนเดอร์ก็ถูกวอลเดอมอร์จับตัวไป ส่วนเกรโกรวิชก็ตายไปแล้ว และเขาจะหาไม้กายสิทธิ์ได้จากที่ไหน แฮร์รี่ก็เลยขอไม้กายสิทธิ์ของเฮอร์ไมโอนี่มาใช้ก่อนระหว่างที่ไปเฝ้ายาม และเขาก็ลุกเดินจากมาเพื่อให้พ้นพ้นหน้าเฮอร์ไมโอนี่